ก่อน น้ำ
ฝันเห็นเพิ่นรู้ๆเลย
ฝันเห็นอุ้งอิงบ่คะ
แม่นครับ
อ๋อ
บัดนี้อั่น อยากมาเฮ็ดบุญเด้อมันก็เลย เพิ่นว่าค่าตัวเพิ่น8,000เนาะ
โอ้
เพิ่นเฮ็ดเรียน
ค่ะ
เป็นอิหยังก่อนเรียน
นี่ค่ะน้
ครับขอบคุณครับเรียน MV ก็เลยซื้อ80
ถูก
ถูกกัน
ำรางวัล
สามตัวหนาคือตัวเดียวกับของแม่หน่อยเลยครับ
น่า
สองใบ
สุดยอดเลย
ก็เลยได้มาเฮ็ดบุญโอ้ไกลอีหลีเนาะ
อยู่อำเภอไหนคะอุบล
อะไรครับ
อยู่อำเภอไหน
ภูพานครับ
ภูพาน
ครับบ้านติดกันกับบ้านมะนาครับ
อันนี้มาจากภูพานเหรอคะ
แม่นครับ
สกลนคร
ครับ
โอ้
บ้านแม่หน่อย
บ้านแม่หน่อยก็อยู่มานอนเนี่ยก็อยู่
ค่ะ
อยู่วานอน
ค่ะ วานอนนิวาส
โอ้ยเหนื่อย
แม่เมื่อยแล้วไกลยังไง
ว่าผมเบิ่งในแผนที่มันคือติดร้อยเอ็ดติดนั่นแบบแดนมากแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
แล่นเซ็นทำ
ผมมาเสครับเซนเส
เสลภูมิ
ครับเสลภูมิ
มันอยู่บ่อยู่นะ
มาตาม
ที่โมเฮามาจากบ้านแพง
Google
คนซ้าย
โพนทรายเขาทางโพนทรายสุวรรณภูมิ
เพิ่นสิให้โชคหลายเทื่ออยู่เด้แต่ว่าผมเอาอะไร
โอ้แต่ก็ดวงสมพงษ์แล้วล่ะค่ะ
ครับ
ฝันเห็นแล้วก็ถูก
ฝันเห็นน้องผู้ใดฝันเห็นน้องโทรมาว่าให้ผมฟังผมก็ว่าสิมีโศกเพิ่นก็ถือเลขอีหลีเลยครับ
แม่นครับ
แต่ว่าฝันเห็นน้อง
แต่ว่าผมมันตอนน้องจับปิงปองผมก็ยังบ่รู้จักน้องอะนะ
ค่ะ
ครับ
มันก็ออกอี80เนาะ
ค่ะ
80กับ25
คนถือน้ำหลาย
ลอตเตอรี่นั่นน้อง
อันนี้มาธุระหรือว่าตั้งใจมาเลยค่ะ
ตั้งใจมากเลยครับ
โอ้
ตั้งใจมาโดยตรงเลย
จากสกลนครเลยนะ
ผมยานยังรถผมโอ้มันมาหอดว่ารถ
โอ้
รถมือสองนะซื้อมา
สุดยอด
30,000
ตั้งใจ
แต่ว่าวันโวนอยากมาหอดถึงระบบเกียร์
ค่ะ
วันโวมันก็สมรรถนะดีอยู่แต่ว่า ยานมันเสีย
ค่ะ จากสกลนครเลยอำเภอภูพานค่ะ
บ้านทางบ้านแม่หน่อย
ค่ะ
มีทั้งบ้านแม่หน่อยแม่หน่อยอยู่ว่า
โอ้ผมขึ้นเมื่อยคือสั่นประมาณ
พักก่อนพักก่อนใจเย็นๆ
<laughs> ใจเย็นค่ะ ใจเย็นค่ะ
ดีใจ
<laughs> ดีใจ
ผมเบิ่งคลิปตลอดเลยบ้าน
บ่ค่ะ
ผมมันคอมเมนต์ป้านางอยู่ว่า เวลาบรรยายนะตลกดีนะ
ว้า
แม่น
วขอบคุณค่ะ
เออ อยากก่อสร้างมันมามาแล้วมาแล้ว
ขออนุญาตเอาไม้
โอ้ครับครับ
ฟังเสียงเว้า
มันออกทั่วโลกบ่ครับนี่ผมก็อยากอายแต่บัด
แม่นค่ะ ไม่ต้องอายค่ะมาบ้านน้อง
มาต้องอายดอก
ติดแบบนี้
มื้อเปิดวงผมก็ไปเด้
บ่ค่ะ
สารคามครับ
ค่ะ
ไป
ปิดตรงนี้
หนีบเลยค่ะ
สิได้คุยกันแน่นะ
ครับครับ
มาบ้านน้องไม่ต้องอายค่ะ มีแต่คนอยากมา
ผมก็เป็นสั้น
<laughs> เป็นสั้นๆใจเย็นค่ะ
เดี๋ยว
นั่งพักก่อนไม่ต้องรีบ
พักก่อนเดี๋ยวกินข้าวค่ะ
มีคนอยากมาเลยครับบ้านน้อง
แมนแมนครับ ผมเห็น FC หลายอยู่
นี่มาจากภูพานเพื่อมาร่วมทำบุญกับอิหลา
มาได้ถึงครับนี่
ออกมา2 โมง
เสา
ครับ ผมก็แล่นมาเรื่อยๆเพราะว่ารถมันนั่นบ่ได้
ค่ะ
รถเร็วเร็วบ่ได้
ภูพานครับ
ภูพาน
สกลนครเลยนะ
ตัวเดียวครับตัวเดียวครับของแม่หน่อยเลยแม่หน่อยกับ167 2ไหลของเราน่ะ
เขาเป็นถือเลข
ค่ะมานั่งเบิ่งนะคะ
แมนเลขหน้า8,000ครับ
โอนนะ
สามตัว
ครับครับ
2 ใบ 8,000โอ้ดวงดีแฮะ
ได้สู้ครับน้องอิงก็เลยมาทำบุญกฐินมื้อนี้ครับ
ฝันเห็นน้องครับแม่เห็นน้องเลยได้ไปเสี่ยงโชค
จับคำพูดของเพิ่นเนี่ย
กำลังสินะ
มือเพิ่นมาอยู่ดี
ด่ากัน
เพิ่นขอเงินพอการใช้เท่าไหร่800เท่าไหร่แม่นแท้ๆ80เอามาเลย
โอ้โห
โดนเลยโอ้เต็มคาราเบลเลย
แน่นอนแฮง
บ่ออกตัว80แต่กับไปยังออก
แมนออกสอง
ได้รางวัลคือเก่าเนาะ
แมนสามตัวหน้า
เพิ่นฝันเห็นเด้
อัน
มาที่นี่คือว่าฟังแบบพอถือแล้ว ฝันเห็นเพิ่นอีกเด้
ค่ะ
ฝันว่าเพิ่นไปท่ายเลย ไปเมี่ยงเพิ่นบัดเอ้าอุ้งอิงคือทายออกเป็นมงกุฎเป็นสีผ้าใสๆนะกับมงกุฎเพชร
ถ่ายออกเป็นมงกุฎเลย
แม่นแม่นว่าฝันว่าไปเก็บให้เพิ่นนี่นะ
คนคิงลุก
รางวัลที่หนึ่ง
คนคิงลุก
เออในคืนเดียวกันฝันมาถือรางวัลที่หนึ่งเจ็ดตัวไปถามไปบอกเขาเขาถือรางวัลที่หนึ่งให้บ่มีคนเสือไหม
ค่ะ
บ่มีคนเสือ
ผู้เชื่อแล้วนะฝันเนาะ
บอกในความฝันนะครับว่าเสือแต่ว่าเขาตรวจรางวัลเรามันครบเจ็ดตัวได้ครบหกตัว
ใจเย็นค่ะใจเย็น
โอ้เป็นสั้น
เป็น
ไกลน้ำเด้
ๆญาติผมบ่หอดแล้วนะขนาดผมสอบมาแล้ว
ออกมาตั้งแต่เช้าครับเดินทางมาไกลมันกินข้าวเที่ยงก็เลยสั้น
เดี๋ยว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 
รถก็เป็นใจไม่เป็นอะไรเลยมาถึงเนาะค่ะมาพามาจนหอดค่ะ
ขนาดผมเรียนเป็นไดเล็กไดเล็กไดเล็กคอยเนาะ
ค่ะ
มันแต่ว่ามันสะดุดแต่ว่ามันก็ดีกว่าเรา
ค่ะ
ซื้อต่อ
เสร็จจากนี้สิไปใช้ตัวครับนี่
ว่านอยากไปไหวไหมครับนี่ไก่ว่าสาย
บ่
บ่ไก่ค่ะบ่ไก่
ไกลครับผม
ทางสิไปอุบลค่ะ
เพราะว่าผมมี บ่รู้ผมมีดวงกับไอ้ กับแม่ตะเคียนคือกัน ผมคิดของผมเองว่าเด็กน้อยส่วนไป แต่ว่า มันมีต้นตะเคียนใหญ่เนาะ
ค่ะ
หาท่อนอยู่โกสุม
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดของผมเองตอนแรกอยู่บ้านน้องอยู่สุภาลัยมันสิ คนงานเขาสิเอาหาก ตะเคียนขึ้น
ค่ะ
คนเดียวขึ้นนี่ถือเป็นแสน
ค่ะ
ตอนนี้ผมใส่ชุดขาวผมคิดยังไง ผมเป็นนั่งทองพระหุงเก้าจบใส่ชุดขาว ออกอีหลีสามตัวเกือบลืมซื้อถือโต๊ด315เลย ตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยถือเคล็ดผมคิดของผมเองนะ
ค่ะ
วันนี้มาทองอยู่ ไอ้ อยู่โกสุมมันจะมีต้นตะเคียน หาทอน ชื่อว่าเจ้าแม่สุวรรณเกสรนี่แหละ
ค่ะ
มีหุ่นนี่ผมก็ ใส่ชุดขาวผมนั่งลงคนเต็มผมก็ท่องเก้าจบเลย373ถือซองใบ ถือซองใบเงินขายพระได้เป็นหมื่น ลอตเตอรี่373แต่ว่าได้ซองใบแค่นั้น ได้แค่นั้นเนาะบุญเท่านี้แค่นั้น
ค่ะ
เราอยู่นี่นี่คือสิมักเลขให้เนาะครับ
ครับก็มัก
ดวง
พระเลข
ดวงได้ดวงได้
คนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นเนาะ
บางคน
ก็ถือเรื่อยนะ
ผมถือเรื่อยผมถือสามตัวหนา
นะลอตเตอรี่หน่อยๆคนในนอกจะซื้อถูก
แต่ว่าคนมากกันหลายเลยแต่ว่าหน่อยคนได้สิ
อุ๋งอิง
ไม่ใช่จะถูกง่ายๆนะ
แกไปจับแกยังได้เนาะ
แม่นครับ
ค่ะ
สามตัวหนา
ครับ
ของแม่หน่อยเห็นเพิ่นชั่วอยู่มาพีบอกเพิ่นโอ้ตัวเดียวกันตัวนี้มา บุญสัมพันธ์กันเนาะ เฮ็ดบุญกัน
เอาใหม่ให้เพิ่น
FC ของอีหลาอีลี่จริง ดวงสมพงษ์ คัก
สมุดอยู่ในเอก ถุงอะ
มือเปิดร่วมกับไปอยู่แต่ว่า บ่ได้เข้าใกล้น้องดอกเบิ่งไกล
ค่ะ
มาเปิด
ๆเห็นบอสโจนเทื่อแรกโอ้มันตัวน้อยๆเนาะ
ค่ะ
ตัวน้อยๆขาว
ออร่า ตัวเหลืองคือทอง
ๆตัวน้อยๆขาวๆค่ะ
แม่ครับ ตัวน้อยๆเพิ่นก็เบิ่งผมอยู่
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บัดนี้มาไหนมาแต่ไส
สวัสดีค่ะ
มานี่มาเลย
ผมยังย่านไอ้ GPS มันตัวเนาะ
<laughs> GPS
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวเลี้ยว
ที่พี่เอกก็มักตัวใด
แม่นครับ ตัว
ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
เขียนใส่ตัวนี้แล้วเขาไปคัดลอก
ชื่อครับผม
ยศพัฒน์ครับ ยศพัฒน์
ตั้งใจมากครับพี่น้อง
ยศนะครับ
ศอศาลา
สกลนครครับพี่น้อง
พอ
ฝันเห็นน้อง
พาน พอพาน
ที่โชค
ให้ภาพบรรยายเลยค่ะ
ทหารครับ
ใจมาก
ครับทหาร
มาด้วยใจนะคะ สกลนครตั้งใจมาเลยค่ะ อำเภอภูพานค่ะ
ขับรถมาผู้เดียวค่ะ
มาร่วม
มาเรื่อย
ทำบุญกฐิน
ๆจับ GPS มา
ได้โชค ฝันเห็นอีหล่าค่ะ
เดี๋ยวนี้บ่แม่นแล้วสิถืออีก
ได้โชคกับอีหล่าเลยตั้งใจมาเฮ็ดบุญเลยค่ะ
ก็บ่ใกล้ดอกลัดมาหันลัดมาเขาเขาบุ้งสอดมาต
ใจ
เราบ่ได้
ใจได้นะคะ
เขาวงเราบ่ได้เขามองเขาวง
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เบิ่งโฆษณาให้นำเลยค่ะเด้อ
ผมมาเขาวงนี่แหละ
เขา
บอก
สวัสดีค่ะ
อ๋อแล้วก็ทะลุออกมา